สมุดประชาชนที่ได้รับรางวัลจากการประเมินคัดเลือกตามโครงการดังกล่าวกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้มอบโล่และเกียรติบัตรเพื่อยกย่องชนะเลิศกศน.อำเภอภูเวียง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกศน.อำเภอเขาสวนกวาง รองชนะเลิศอันดับที่สองกศน.อำเภอหนองสองห้อง รางวัลชมเชยกศน.อำเภอพระยืน รางวัลชมเชยกศน.อำเภอโคกโพชัย สองประเภทกศน.ตำบลชนะเลิศกศน.ตำบล บ้านลานอำเภอบ้านไผ่ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกศน.ตำบลท่าเหลืองอำเภอแวงน้อย รองชนะเลิศอันดับที่ สองกศน.ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืน รางวัลชมเชยกศน.ตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์ รางวัลชมเชยกศน.ตำบล ลาน อำเภอสีชมพู ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอ ชนะเลิศห้องสมุดประชาชนอำเภอซำสูง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ รองชนะเลิศอันดับที่สอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านแฮด รางวัลชมเชยห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบท รางวัลชมเชยห้องสมุดประชาชนอำเภอพล ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เกียรติร่วมถ่ายภาพร่วมกับ